เออจะพาลงใต้ไปที่จังหวัดสตูลไปกินเมนูพื้นบ้านของเขา ก่อนหน้านี้เรานำเสนอหลากหลายเมนูเกี่ยวกับโรตีทั้งโรตีพิซซ่าโรตีใส่ทุเรียนโรตีอะโวคาโด
ครับ โอ้ เอาใจสายหวาน
ใช่แต่ว่าคราวนี้เป็นโรตีไข่ดาวค่ะ
เออ
เป็นเมนูที่หาทานได้ยากเป็นเมนูอาหารเช้าที่ดีมากๆเลยไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไง
เฮ้ย
พาคุณผู้ชมลงใต้ไปที่เขตเทศบาลตำบลเจ๊บิลังนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองสตูลค่ะ ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องของขนมพื้นบ้านเป็นอย่างมาก แล้วก็ยังมีอาหารพื้นถิ่นต่างๆ ให้เลือกซื้อหารับประทาน
ครับ
โดยเฉพาะช่วงเช้าค่ะ เขาจะมีเมนูโรตีไข่ดาว เขาบอกว่าเป็นอาหารคาวหวานแบบโบราณ ทานเป็นอาหารเช้าเริ่มต้นวันใหม่ค่ะ วิธีการทำเนี่ยก็ไม่ยุ่งยากก็คล้ายๆกับโรตีทั่วไปก็คือนำแป้งโรตีเนี่ยมาทอดลงในกระทะ แต่เขาจะทำเป็นม้วนวงกลมก่อน แล้วก็เหลือพื้นที่ตรงกลางเอาไว้
อา ครับ
จากนั้นเขาก็ตอกไข่ไก่ลงไปค่ะ แล้วก็ทอดให้ทั้งแป้งทั้งไข่สุกเนี่ยเขาก็เว้นตรงกลางแบบนี้
อ๋อ อา ครับ
และเนี่ยตอกไข่เข้าไปเลย
อ่าแบบนี้นะแบบนี้นะ
ใช่ รอให้แป้งสุกสีเหลืองกรอบค่ะ
อื้อฮื อ
เวลาทานเนี่ยเขาก็จะเหยาะซอสปรุงรสนะคะพริกน้ำตาลแล้วแต่ใครเลย
ครับ
ใครอยากหวาน ใครอยากเผ็ด
โอ้โฮ
ใครอยากอื้อหือ
น่ากินเนาะ
โอ้เขาบอกเป็นอาหารเช้าง่ายๆ แบบเหมือนกับเป็นฟาสต์ฟู้ดของที่นี่อะเนาะเร็วๆ รีบๆทานได้เป็นประจำ
<laughs> เออ ครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูอื่นๆให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแกงตอแมะปลาไก่ ก็เป็นอาหารพื้นเมืองที่นิยมรับประทานในกลุ่มชาวไทยมุสลิมภาคใต้
ครับ
ก็ทานกับข้าวมันหรือว่าขนมโรตี มีเมนูข้าวเหนียวปิ้งสอดไส้กุ้ง และข้าวเหนียวมูนไส้กะทิ เขาบอกว่าปิ้งจนหอมกรุ่นในใบตองค่ะ แล้วก็ยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมาย
โอ้โฮ
ร้านนี้นะคะเขาก็เหมาะสำหรับนั่งทานจิบกาแฟยามเช้าเขาบอกว่าเป็นบรรยากาศที่มันมีมนต์เสน่ห์นะ
ครับ ครับ
สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาสัมผัสชีวิตของชาวชุมชนชาวมุสลิมในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี
โอ้โฮ
จริงๆสตูลเนี่ยมีอาหารอร่อยๆเยอะนะโอ้คุณ
ครับ ตื่นเช้ามาก็จิบแตอ่แตอไง
ใช อ่า
เป็นชาร้อนไงอา
โกปี้อะไรอย่างนี้โอ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาโร้ตีไข่ดาวสักสองแผ่นไหม
ใช่โอ้โหแผ่นเดียวแผ่นเดียวก็พอมั้งคะ
อยู่ไหม จริงเปล่าโอ้โฮแต่ดูเนี้ย
แต่ว่าถ้าอร่อยก็สองแผ่นก็ไหวอยู่นะเออ
น่าทานจริงๆเลยนะครับใครอยู่แถวนั้นนะครับหรือว่าอยู่ต่างพื้นที่เห็นข่าวนี้ก็สามารถไปอุดหนุนได้นะครับโร่ตีไข่ดาวนะครับ
ค่ะ ใช ค่ะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ